วิธีแทรกผ้านะคะ แทรกผ้าแบบขยายนะคะ นี่คือแกะข้างๆริมๆออก ไม่ต้องดึงนะคะ วางเฉยๆเดี๋ยวผ้าจะล้าง วางเฉยๆนะ ตามรูปผ้าเฉยๆ นะคะ วิธีต่อผ้าเพื่อขยายนะคะ อันนั้นตัดตรงไปเลยไม่เป็นไร ตัดตรงไปเลย อันนี้แขนเสื้อ ตัดตรงไปเลย นั่นแหละ ปึ๊บ นาน อันนี้คืออีกข้างหนึ่ง ขยายเสื้อเป็นแนวยาวอะค่ะ เพราะว่า เด็กมีอะไรนะเขาเรียกอะ น้ำหนักเยอะ เปล่า อย่าเพิ่งไปจับทางนู้นเลยที่รัก จับทางเดียวกันนี่แหละ ปึ๊บ นี่ เอามาดิ กลับไปทางนู้น จับแขนให้มาประกอบกัน โอเค เย็บมาจากด้านนู้นก็คือด้านนู้นนะ หมายถึงเริ่มต้นอะ ถ้าเราดึงผ้ามันจะเวลามาถึงตรงนี้มันจะเคลื่อนกัน ถ้าเราไม่ดึงวางผ้าเสมอ มันก็จะมาบรรจบกันพอดี มันจะง่าย อันนี้เทคนิคก่อนเย็บให้คิดว่าถ้าเราอย่าดึงผ้าก็แล้วกัน อืม ต่อ มือเบาๆค่ะ อันนี้คือ ขยายผ้า อย่าดึง อย่าหลงดึงผ้านะคะ เวลานั้นชายมันจะไม่เสมอกัน วางให้เสมอเฉย สังเกตนะเวลาอันนึงอะเราต้องสังเกตว่าตรงนี้กับฝั่งนี้อยู่ใกล้อยู่กันไหมคือรักแร้นึกภาพออกไหม เนี่ยแล้วดูระหว่างเส้นเนี้ยถ้าเป็นไปได้ก็คือเราเย็บตรงกันละ ไม่มีฝั่งไหนหรือยืด โฟกัส เอาใช้ชอล์กอะมาร์กก็ได้ แบบหมายถึงว่าขีดตรงนี้แล้วไปตรงนี้ให้มันเสมอกัน เนี่ยข้อคิดตรงรักแร้นะให้ผ้าตรงกัน อย่าดึงนะ ตรงไปเลย เออ เห็นไหมเก่งละได้ข้างก็ตัดผ้าให้ตรงกับไอ้ขอบเลย เดี๋ยวเราก็เย็บขึ้นเอง มีกรรไกรไหมคะ
ไม่มี ไกลอยู่นี่มี
ได้ไหม
ที่โรงพยาบาล
ตัดผ้าที่เหลือออกค่ะ ตัดตรงๆนะ นี่ ตัดผ้าที่เหลือออก ทีนี้ก็ วิธีต่อผ้านะคะ แล้วก็เย็บตามขอบเฉยๆค่ะ แต่ว่าโฟกัสให้ตรงเนี้ยค่ะเขารักแร้ให้เขาชนกันก็พอนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ อ่ะกางออกรักแร้ที่จะเอารักแร้เนี่ยเห็นไหมถ้ารักแร้ชนกันอย่างเงี้ย นี่ก็คือขยายให้ตรงกันนะคะ มีแค่นี้แหละค่ะ แล้วเลือกสีผ้าขาวก็ขาวให้อันนี้กันนะคะ แล้วเราก็ไปโพ้งริมเก็บขอบเหมือนที่เราเย็บ แขนเสื้อทั่วไป อันนี้คือลักษณะของการแทรกผ้านะคะ โฟกัสที่สุดก็คือให้รักแร้เส้นนี้เขาตรงกันนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเย็บผ้าเราก็ไม่ต้องไปดึงนะคะ เดี๋ยวเราไปโค้งริมก่อนแล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดชายฝั่งนี้ปึ๊บ ก็เหมือนเดิมอะค่ะ
ทุบก่อนค่อยไปโค้งไหม
เย็บก่อน ไหนอะอยู่ไหนอะเศษผ้าอีกเศษนึงนู่นอยู่นู่น
เอาฝั่งนี้ดีกว่า
ก็เย็บสวยนี่เห็นไหม ลูกมือเย็บสวยสวย
เดี๋ยว
ฝั่งไหนด้านนอกด้านในนี่ด้านนอกอันนี้ด้านนอกนี่ดูตะเข็บ นี่ นั่นแหละก็ดูแต่ไอ้รักแร้นั่นแหละ ถ้ารักแร้เราไอ้เนี่ย ถ้ารักแร้เราตรงก็โอ เนี่ยค่ะ วิธีแทรกผ้า